สรุปตำลาววันพุธนะครับ ฝันได้สามตัวชุดเดียว แต่ไม่สามารถเล่าความฝันได้นะครับ แบบนี้เคยถูกตรงๆมาแล้ว สองสามงวดนะครับผม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมเมื่อนี้ผมมีแนวทางตำลาววันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาฝากมาตอนแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยนำนะครับผม แล้วก็จะมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ รับชมคลิปนี้ให้จบอยู่ท้ายคลิปมีของดีของเด็ดมาฝากนะครับ มีของดีของเด็ดจะมาเว้าสู่ฟังนะครับผมรับชมคลิปนี้ให้จบเด้อผู้ใดฟังบ่จบ ถือว่าพลาดมากเลยนะครับผมอ้าวสำหรับแนวทางตำลาวเนาะไม่มีความฝันอ่าไม่ได้เล่าความฝันนะครับ เอาว่าเป็นโตให้เป็นโตเลยนะครับ ผมอยากได้กันหรือยังถ้าอยากได้แล้วพิมพ์มาว่าอยากได้เจอคลิปนี้เวลากี่โมงพิมพ์เข้ามานะครับผมอ่ะขออีกสักหนึ่งนาทีนะครับผมสำหรับแนวทางน้องมิลินอ่ะน้องมิลินเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกจะบอกด้วยเลยนะครับ หลังจากได้ตำราปุ๊บก็จะบอกน้องมิลิน แล้วอยู่ท้ายคลิปจะมีเด็ดแค่สองตัวชุดเดียวสองตัวชุดเดียวนะครับผมอ่ะตำลาวตำลาวสายด่วนนะครับผมเนาะตำลาวผมได้มาก็คือห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปดชุดเดียวสองตัวชอบห้าศูนย์กับศูนย์แปดนะครับนี่ไม่ต้องรออยากบอกแห้งนะครับ ไม่ต้องรอถึงสอง สาม สี่ ห้านาทีนะครับหนึ่งนาทีได้ไปแล้วนะครับผมอ้าวได้แล้วนะครับผมหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของน้องมิลินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งให้รับชม แต่คลิปนี้อยากบอกนะครับผมน้องมิลินให้มาก็คือเจ็ดแปดเก้าบอกแอดไมค์นะครับแอดไมค์ไปซื้อไว้แล้วนะครับแอดไมค์ซื้อไว้แล้วแล้วเมื่อวานหลังจากแอดไมค์ซื้อเจ็ดแปดเก้าคืนนั่นนะผมฝันว่าน้องมิลินย่างลงบ่อน้ำเดินลงบ่อน้ำน้ำตกอยู่หน้าบ้านนะเดินลงไปลงไปเลยน้ำลึกมากเป็นยังครึ่งหัวลึกเพราะว่าผมเป็นคนลงไปเอาน้องมิลินในความฝันในความฝันนะผมย่างลงไปเอาน้องมิลินลึกมากย่างลงไปลงไปลึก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 ลงไปแล้วก็ลงไปอุ้มนะครับอุ้มขึ้นมา ผมฝันแบบนี้ผมถือสามตัวตรงสองงวด งวดนั้นผมถูกสี่สี่เก้าเลขสามตัวท้าย งวดผ่านๆไกลๆมานี่ก็คือเก้าเจ็ดสองสามตัวตรงรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นู้นสมัยนู้นก็หนึ่งสี่ห้านี่นะที่มันออกสี่ห้านะ ผมฝันเห็นน้องมิลินนี่ ผมได้โชคมานี่สามงวดสี่งวดแล้วนะครับ หรือว่า หรือว่าตัวที่ผมซื้อ หรือว่าตัวที่ผมซื้อนะซื้อซื้อไว้นะมันสิถือแล้วบ่เพราะว่าผมซื้อสามห้าหกสามหกห้าไว้ตั้งแต่ต่องวด เลขของนาคีน้อยนะครับ เลขของนาคีน้อยนั่นล่ะแล้วก็เพิ่งมาฟันนั่นล่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เอ้าผมถ่ายแล้วใกล้แล้ว ถ่ายคลิปมาตามคำสัญญานะครับ เมื่อคืนช่วงประมาณตีสามถึงตีสี่มีหลวงปู่หลวงปู่วัดป่าทักมา บอกว่าหลวงปู่ได้เชือกเส้นใหม่ หลวงปู่สิมาเฮ็ดแนวทางนะครับ เฮ็ดแล้วล่ะ เฮ็ดแล้วล่ะ ส่งมาให้ผมตอนนั้นนะส่งมาให้ผม ได้สองตัวชุดเดียวนะครับ ทำแล้วได้สองตัวชุดเดียว นั่นแหละจำได้ปะเส้นใหม่ๆแรกๆ สามตัวสองตัวสามงวด หลังจากนั้นมากระลุด แล้วก็ที่ได้เส้นใหม่มาจากขอนแก่น เอามาเฮ็ดงวดเดียว งวดนั้นก็เข้านะครับ งวดนั้นก็เข้า ส่วนมาก ส่วนมากงวดแรกๆสิบ่ค่อยมีคนตาม และไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนซื้อนะครับ งวดนี้ได้มาเส้นใหม่ เป็นงวดแรก เส้นใหม่ๆ เป็นงวดแรก ได้แค่สองตัวชุดเดียว อยากได้กันป่ะครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวผมจะไปขอมาให้ เดี๋ยวผมจะพาไปเอา เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ ถ้าบังเอิญมาตรงกับของผมตรงกับน้องวิลิน หรือว่าตรงกับของปู่ไข่ ผมก็จะอัดเอาคือกัน เพราะว่ามีแค่ชุดเดียวนะครับ มีแค่ชุดเดียวนะครับผม อยากได้กันอยู่เนาะ ถ้าอยากได้วันนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปบ่ไกลดอก ผมขี่มอไซค์ไปแป๊บเดียว เพราะว่ารถใหญ่เข้าไปมันเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกยาก ขี่มอไซค์ไปแป๊บเดียว แล้วกลับมา แต่กลับมาบอกนะครับ รับรองของจริงของแท้แน่นอน บริโภคแต่ของแท้แอดการ์นะ <laughs> ถ้าของจริงของแท้นี่มากอยู่เพราะว่าผม ผมลงทุนด้วยนะครับ คือผมลงทุนนำ ถ้าไปแล้ว เอ่อ ไปแล้วเป็น แบบถ้าเราไม่เคยตามเนาะ บางหม้องมันก็เหมือนเหมือนพูดเยอะประมาณนี้เหมือนพูดเยอะเว้าหลายไปจั่งซี้เนาะ แต่ที่ผมตาม ผมจะเอาแบบแท้ๆเลยก็คือเพราะว่าผมจะลงทุนนำ ถ้าผมจะลงทุนด้วย ถ้าได้ผมก็เอาไปเฮ็ดบุญเท่านั้นละ คือผมบ่ได้เอาไปหยังหลายดอก ผมก็จะไปทำบุญนะครับ ต่อทุนของเจ้าของนะครับ อืม บางคนก็จะว่าแอดก้าเฮ็ดบุญอีหยังถูกเลขคือถูกเลขซุงวดซุงวดนะครับ ผมก็เฮ็ด เฮ็ดหลายทางเนาะ ก็ทางพระผมก็ไปเฮ็ด อืม เฮ็ดนำครูบาอาจารย์ เสริมดวงผมก็เฮ็ด เนี่ย วันวันหลังสงกรานต์เนี่ยจะเสริมดวงครั้งใหญ่ จุดเทียนนี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนี่ แต่ว่าท่านได้ได้อยู่ ได้อยู่ประมาณสิบกว่าคนนี่แหละนะครับ นี่ อันนี้คือเสริมดวงครั้งใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็ทำบุญกับพ่อกับแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าผมก็เฮ็ดหมดทำหมด กับเด็กผมก็ทำ เด็กอ่อนผมก็เฮ็ด เด็กวัยเรียนผมก็เฮ็ดนะครับ ช่วยงานบุญงานวัดอีหยังผมก็ไปเฮ็ด ทั้ง ทั้ง ทั้งแรง ทั้งทรัพย์ อาจจะไม่เยอะ แต่เราก็ทำ ทำ ทำ ทำไป เราไม่ อาจจะไม่ได้วันนี้ แต่เราก็ได้พรุ่งนี้ มื้ออื่นบ่ได้เราก็สิได้มื้อฮื้อมื้อนั้น ได้ ได้ ได้ชาตินี้ล่ะ บ่ได้ดอกชาติหน้าบุญ บุญบาป เฮ็ดไปก็ได้เร็ว แต่เก่าผมก็บ่มีหยัง ผมก็เอาแรงไปซอย เอาแรงไปช่วย แล้วก็ไป อ่า ไปบอกบุญผ่าน ผ่านสื่อ ผมก็เริ่มได้มา ได้มา ได้มา เริ่มมีทุน ได้มา นะครับ แต่เฮ็ดกฐินผมก็เอาเงินถูกเลขผมนะ ผมถูก งวดนั้นผมถูกอยู่ประมาณ ยี่สิบใบ ผมก็ไปร่วมบุญกฐินนำเพิ่น บางคนเพิ่นก็ว่า โอ๊ย เอาเงินถูกเลขไปเฮ็ดได้แต่บาป เพิ่นว่า แต่รู้สึกว่าผมได้บาป ผมถูกเลขซุงวด <laughs> นะครับ ถูกเลขบ่อยนะครับแหละ ถูกเลขเขาบ่ได้ผิดกฎหมายเนาะ เราไปซื้อลอตเตอรี่บ่ ผมถูกลอตเตอรี่มายี่สิบใบ ผมก็เอาเงินที่ว่าไปคืนเงิน ก็ไปทำบุญ นั่นแหละ ก็ถืออยู่นะครับผม เอาใครว่าผมพูดถูก พิมพ์มาว่าแอดก้าพูดถูก นี่เรื่องจริง ผมว่าตัวนะครับ เอาตามเล่า ตามเล่านะ อันนี้คือตำลาว หลังสงกรานต์นะครับ จุดเทียนนะครับ ใครอยากมีส่วนร่วมเนาะ อยากจะมีซื่อนะครับ จดซื่อใส่เทียน ในเทียนจะมียันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เปิดดวงรับโชคนะครับนะให้ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ เนี่ย ผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ ไอ ดี ไลน์ ของผมเนี่ย หกห้าสี่สอง เอ เจ็ด บ่มีแอดนำหน้า หกห้าสี่สอง A เล็กแล้วก็เจ็ดนี่ผมจะขึ้นไว้ตรงนี้ตรงหน้าผมนี่แหละนะครับ ให้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้แอดก้า อยากจะ ร่วมบุญอยากจะจุดเทียนด้วย ผู้ใดว่าง ใครว่างนะ หลังสงกรานต์เดี๋ยวผมจะแจ้งมืออีกเทียนึง จะเป็นงานบวงสรวงปู่ใหญ่เสร็จ ปู่ใหญ่เสร็จนี่เขาสิฉลองใหญ่ แล้วก็ตอนเย็นก็จะจุดธูปจุดจุดเทียนขอพร ใครอยากมายินดีต้อนรับนะครับ วันเดียวเท่านั้นนะครับ จัดขึ้นวันเดียวเท่านั้น นะครับ ผมเตรียมรับโชคใหญ่กันพร้อมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ